นายกคนที่สามสิบ เมื่อวานดูหรือเปล่าครับทีวี ผมไม่เคยเห็นคุณเศรษฐาอยู่ในภาวะมีความสุขมากขนาดไหนนะ ท่านต้องเก็บไว้นะครับเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ท่านจะมีความสุข นะผมเก็บต้องเก็บภาพนี้ไว้ พอหลังจากนั้นนี่หน้าท่านจะเขียว เพราะอะไรถูกบีบตลอดอะนะ มีอย่างที่ไหนนะไปตั้งพรรคการเมืองร่วมกับคนคิดไม่เหมือนกัน แล้วนายกเมืองไทยนี่เหมือนถูกสาปนะครับ เห็นดีๆอยู่นี่ขึ้นเป็นนายกนี่เสียผู้เสียคนทั้งนั้น นะนะเสียผู้เสียคนทั้งนั้นเห็นไหม หม่อมข้าราชวงศ์เสนีปราโมทเดี๋ยวพูดถึงนายกจะเลือกตั้งเป็นหลักนะ อยู่เป็นแหม่หัวหน้าขบวนการเสรีของไทยกลายเป็นฤาษี เลี้ยงลิง ทำไมเพราะมาเป็นนายกประเทศไทย โอ้เสาหลักประชาธิปไตยท่านคึกฤทธิ์ปราโมท พอเป็นนายกเนี่ยเขาเรียกกันเท่าสารพัดพิษนะครับ นะไม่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 อย่างนั้นผมจะรู้สึกว่านะคนที่เป็นนายกแล้วมีความสุขที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นนักชาตินะ นะเพราะแกพูดอยู่คำเดียวคือไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา กว่าคนจะรู้ว่าท่านคือตัวปัญหานี่นานไหม นาน นานอยู่เหมือนกันนะครับนะฮะ แล้วชอบพูดกันนัก นักการเมืองไม่ค่อยมีอุดมการณ์ ถามจริงๆเถอะมีไปทำไมอุดมการณ์ กินได้ไหมครับ กินก็ไม่ได้ นะเพราะนั้นมีไปทำไม แล้วอย่าไปโทษแต่นักการเมืองเลย ทุกวงการแหละ นักพูดก็เถอะ เนี่ยสุภาพสตรีที่นั่งข้างๆผมเนี่ย ขึ้นเวทีมาก็ตั้งแต่ปีสองหกตั้งแต่เป็นนักการเมืองเขาก็ว่าหญิงนานะหนูนาแห่งวงการ แห่งวงการพูด แหมใหม่ๆนะตอนเจอตั้งแต่ปีสองหกขึ้นมา อุดมคติเขาทราบไหมอะไรอุดมการณ์เขาเนี่ย อุดมการณ์ของเขานะครับที่เขาชอบพูดไว้ก็คือ มีลูกกวนตัว มีผัวกวนใจ ถ้าเป็นสาวไปนานๆมันจะหนักกระบาลใคร เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วไปเป็นไง เก็บเก็บอุดมการณ์เข้าเรือนหอซะนี่ อ่าก็ยังดีนะฮะที่ผลิตบุคคลกินที่มีคุณภาพมาได้ถึงสองคนตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อเลย เพราะนักการเมืองหลายคนนะฮะเขาก็มีอะไรนะเวลาที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าสถานการณ์เปลี่ยนบ้าง ข้อมูลใหม่บ้างละ เสียสัตว์เพื่อชาติบ้างละ ล่าสุดนี้คือคำว่าเทคนิคหาเสียงแต่รวมแล้วจะเขียนกี่คำก็แล้วแต่คำเดียวใหญ่ๆโกหก เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าอะไรครับ คนเป็นนักการเมือง คือบางทีมันก็ไม่รู้ว่าตัวเก่งนะ ผมเคยเป็นเทรนเนอร์นักการเมืองนะให้เขาหัดพูดพูดโอ้โหขึ้นไปพูดนี่เราฟังแล้วตบมือตบมือ ตัวแกเองลงมาถามผมนะครับ อาจารย์อาจารย์ว่าผมทำได้อย่างที่ผมพูดไหมนะ คือพอขึ้นเวทีแล้วมันลืมทุกอย่าง ทุกอย่างที่พูดออกไปมันเป็นเทคนิคการหาเสียงเท่านั้นนะครับนะ ตัวเองก็ เนี่ยปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งนะที่ผมเป็นห่วงท่านเศรษฐาเนี่ย ก็คือปัญหาการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ผมไม่ได้ไปเป็นกับเขาหรอก นะแต่ว่าผมเคยถามคือนักการเมืองเนี่ยล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่นี่อยากเป็นสสสสนี่ไม่อยากจะเป็นรัฐมนตรี ผมถามเขานะ อยากเป็นรัฐมนตรี ทำไมก็ถึงอยากมากขนาดนั้น ก็บอกว่า พวกสสอยากเป็นรัฐมนตรี คนไม่เป็นสสยังอยากเป็นรัฐมนตรีเลยแล้วทำไมคนเป็นสสมันจะผิดไปตรงไหนตรงนี้ แล้วอาจารย์เนี่ยนะ ถึงจะมีประสบการณ์ไงอาจารย์ก็ไม่เคยเป็นรัฐมนตรี ทำไม อาจารย์ไม่รู้หรอกความสุขมันแค่ไหนอาจารย์เชื่อไหมขับรถนี่มีมอเตอร์ไซค์นำตลอดอ่ะ นี่แค่นี้บางคนก็มีความสุขนะครับตรงนี้ ทำไมไม่เช่ารถโบติ๊กตึงไปเลยนะฮะ เสียงมันดังสนั่นดีตรงนี้ด้วย แค่แค่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่ดังนะฮะ ท่านคึกฤทธิ์เคยเขียนเป็นหนังสือเลยนะครับอันนี้เราเป็นหลักเป็นฐานนะครับ ว่าสมัยที่ท่าน เป็นนายกเนี่ย ปัญหาใหญ่ของท่านอย่างหนึ่งคือปัญหาคนอยากเป็นรัฐมนตรีแล้วขอพบ วันๆมาขอพบเยอะ บางคนนะครับพิมพ์มาให้เสร็จเลยท่านบอก พระบรมราชโองการเนี่ยนะฮะ แล้วท่านก็เขียนเปิดเผยเลยนะครับว่าใครเอามาผมก็เซ็นให้ แต่ผมสั่งหน้าห้องผมแล้วมึงอย่าส่งต่อชนะ เพราะนั้นท่านบอกว่าผมฝากรอยแค้นไว้หลายคนนะครับเพราะบางคนมาส่งแล้วก็นึกว่าเรื่องผ่านตลอดใช่ไหม เซ็นกันแล้วนะถือมากับมือแท้ๆไปส่งให้สำนักเลขาแล้วตรงนี้ ไปถึงบ้านก็เกณฑ์พรรคพวกญาติพี่น้องมาเลี้ยงฉลองรอฟังสองทุ่ม คืนแรกเอาไม่ทันต้องเลี้ยงเพิ่มอีกคืน นะพอพอเลี้ยงอีกคืนแล้วถึงไงครับ ต้องรอพอรอสักสามคืนเนี่ยแน่ใจได้ถูกไอ้เฒ่าสารพัดพิษหลอกกูอีกแล้วนะตรงนี้นะ นี่เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นในในบ้านเราเนี่ยในในบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าการเป็น นักการเมืองเนี่ย นะฮะ ผมไม่ไม่ไม่อาจจะพูดได้เพราะว่าผมเองไม่เคยเป็น นะ ไม่ใช่ว่าเพราะรังเกียจนักการเมืองหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่าที่ไม่อยากเป็นเพราะเพราะไม่กล้าเป็น แล้วไม่เชื่อว่าตัวเองมีความสามารถที่จะเป็น นะฮะส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอขออีกสักรอบนะฮะแต่ว่าเนี่ยรอให้เขา แก้ตัวหน่อยว่าทำไมเขาถึงละอุดมการณ์นะครับขอเชิญอาจารย์ นันทนาครับ
สวัสดีท่านผู้ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยทุกๆท่านค่ะ